สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเจี๊ยบนะคะกองสวัสดิการสังคมของเทศบาลเมืองหนองปลือนะคะ วันนี้เรามาเยี่ยมชมแปลงผักปลอดสารพิษนะคะของพี่ดานะคะพี่ดาอยู่ที่ชุมชนหนองไม้แก่นนะคะพี่ดาเป็นผู้ประกอบการที่นำผลิตภัณฑ์ไปขายที่ตลาดชุมชนของเรานะคะ ค่ะนี่คือพี่ดานะคะ สวัสดีค่ะพี่ดา
สวัสดีค่ะ
ขอเชิญพี่ดาแนะนำตัวด้วยเลย
ชื่อสุดารัตน์จำปาศรีนะคะไปทำผักอยู่ที่เออหนองไม้แก่นสิบเอสิบห้า
บ้านอยู่ซอยสิบ
บ้านอยู่ซอยสิบห้าค่ะ แล้วทีนี้ก็ทำพวกทำวิสาหกิจชุมชนด้วย แล้วทีนี้ก็ปลูกผักปลอดสาร แล้วก็เอาไปขายที่ตลาด
ชุมชนใช่ไหมขายดีไหมคะ
ตลาดชุมชน ขายดีค่ะ <laughs> ขายดีค่ะ ก็มีผักแล้วก็ทำกับข้าวทำอะไร
อ๋อพี่ดานอกจากว่าเอาผักไปขายแล้วก็มีกับข้าวไปขายด้วย
ทำกับข้าวทำกับข้าวทำขนมอะไรเงี้ย
ที่เอาคือเราเอาผลิตภัณฑ์จากสวนของเราไปขายไปไปทำ
ในสวนเราสวนของเราไปทำขาย
ปรุงอาหารใช่ไหมคะมีอะไรบ้างคะ
ใช่ใช่ค่ะ ก็ตอนนี้ก็ว่าจะทำน้ำพริกไปขายด้วยแล้วทีนี้ก็มีน้ำพริกแล้วก็มีผักสด
อ๋อมีน้ำพริก มีผักสดพวกมะเขือแตงกวาอะไรพวกนี้มี
ค่ะ ใช่ใช่ใช่แล้วก็เราก็มันถ้าเกิดมันช่วงไหนมันมีเราก็มีอันไหนเราก็เอาไปขายจากในสวนเราเนี่ย
อ๋อ
ถ้าเอาไปขายที่นั่นคือไม่เคยซื้อ ไม่เคยซื้อที่อื่นไปขายก็มีแต่ของเรา
อืมเป็นของของเราโดยเฉพาะ
ของเราโดยตรงเลย เพราะว่าเรารู้ว่าของเราปลอดสารจริงๆ ใช่ใช่ใช่อันนี้มันเพิ่งเออเนี่ย
โอ้ขึ้นช่ายค่ะขึ้นช่าย
ใช่เราเราตัดใบมันไป
อ๋อเป็นแบบนี้เนาะ คือตัดไปแล้วเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อมันแตก
กอเออ มันแตกกอแล้วนี้ก็นี่แหละ แล้วก็มันอยู่ได้นาน
อ๋อ
แล้วก็ปลูกพยายามปลูกอันไหนที่มันอยู่นานๆเนาะมันปลูกง่ายอันเนี้ย
เออใช่ค่ะ
แล้วก็
เฮ้ยดูมันงามมากเลยเนาะ
มันงามมันงาม เราก็ทำดินให้มันดีอย่างเดียวทำดินให้ดีแล้วนี่ไม่เคยได้ใส่อะไรเลยนะ
อดินพี่ทำยังไงอะไม่ปุ๋ยใส่ไหมดู
ปุ๋ยหมักอะ
อ๋อใส่ปุ๋ยหมัก
ใส่ปุ๋ยหมักทีเดียวแล้วทีนี้เราก็บำรุงก็คือว่าก็ไม่ได้ใส่อะไรเลยก็ปุ๋ยหมักอย่างเดียว
อ๋อใช่ใบไม้กับขี้วัวเออแต่เบาจริงๆนั่นแหละ
ใช่ใช่แค่นี้ใบไม้เบาไหมมันเบานะคะ
เบาค่ะ
เนี่ยเนี่ยเราเนี่ยเห็นไหมเออเนี่ยเบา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 
เบาจริงๆด้วย นะคะ
เบา อันเนี้ย เรามีเศษอาหารมีอะไรเราก็มาผสมไว้
อืม
เดี๋ยวเขาเขาเป็นดินแล้วเราก็เอาไปใช้ได้เลย มันจะมีเนี่ยค่ะ
อืม
มีกิ้งกือแดงเห็นไหม
เออกินเกลือ
เนี่ยกิ้งกือแดงตัวเนี้ยตัวย่อยตัวย่อย
เจอกันอีกแล้ว
ยิ่งเยอะยิ่งดี
อืม
ผลผลิตมันจะไม่ได้เต็มที่หรอกมันมีหนอนเห็นไหม
ไม่ใช้ยาเลยใช่ไหม
ใช่เนี่ยมันมีหนอนเห็นไหมเนี่ยมันจะได้เป็นบางลูก
ค่ะ แล้วรดน้ำอะค่ะ
รดน้ำก็เช้า อันนี้อันนี้ไม่มีหนอน
อ๋อรดช่วงเช้าอู้ดูดีไม่มีหนอน
เช้าเย็น ไม่มีหนอน <laughs> สวยไหม
น่าจิ้มน้ำพริกมาก
เอาดึงดึงเลยดึงเออให้จริงมีอยู่บ้านมีอยู่เดี๋ยวพี่ให้
ให้จริงๆเหรอ อุ้ย
น้ำพริกต้องเข้าแล้ว อันนี้หนอนเห็นไหมหนอนนี่นี่คือไม่ใช้ยาใช่ไม่ใช้ยาเนี่ยหนอนมันจะได้แค่ครึ่งเดียวเนี่ย
อืมธรรมชาติ
หนอนทั้งนั้นเลยเนี่ย
เอ่อพี่ดาคะในส่วนของการนำผักไปขายที่ตลาดอะ หนูอยากรู้ว่ามันจะได้กำไรเหรอคะพี่
อ๋อพี่ก็เอาไปแปรรูปเอาไปทำแบบทำมะเขือเนี่ยแล้วก็ใส่กับน้ำพริกใช่ไหมเออแล้วก็ก็จะได้เพิ่มอีกแล้วก็ไปทำซุปมะเขืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ๋อมันสามารถ
เออแปรรูปไง
แปรรูปได้
เรามาแปรรูปเอาถ้าเขาเอาไปขายเลยมันก็จะเออใช่เออ
ค่ะนอกจาก สด แล้วก็สามารถทำเป็นซุปได้
ซุปได้
ยังไง
กำไรจะได้จากที่เราไม่ได้เสียค่าที่ค่ะไม่ได้เสียค่าที่แล้วก็เราก็เจอผู้บริโภคโดยตรงเลย
อ๋อ อืม
ใช่ไหมก็มันก็ขายได้เพราะว่าลูกค้าเขาจะเป็นลูกค้ากลุ่มเก่าๆนั่นแหละเขารู้ว่าผักเราไม่มีสารพิษเออสดจริง
อ๋อ ผักเราสดจริงปลอดสารพิษจริงเขาก็มาอุดหนุนอย่างทุกเดือนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะใช่
อืมดูสิงามมากเลย งามจริงๆแล้วแหละ
<laughs> ถามว่า <laughs> เนี่ยแต่มันเป็นอย่างเงี้ยมันจะไม่สวย
มันมันไม่สวยก็จริงแต่ว่ามันมันปลอดสารนะคะ
ไม่สวยแต่ว่ามันปลอดสาร เออแล้วมันจะมันจะหวานอยู่
อันนี้เป็น
อันนี้จิงจูฉ่าย
จินจูฉ่าย
จิงจูฉ่ายอันนี้ลดความดันอันนี้มันเป็นสมุนไพร
อืมสรรพคุณของเน้นย้ำเลยนะคะส่วนพี่ดานี่ปลอดสารพิษจริงๆ
<laughs> ใช่เราไม่ไม่ใส่เพราะว่าตัวเราเองเราเราอยู่กับมันทุกวันใช่มันเป็นผักที่เราปลูกกินก่อนเหลือเราก็เอาไปขาย
อืม เราทานด้วยเนาะ ใช่อ๋อใช่ค่ะดีมากเลยค่ะพี่
จะเน้นอย่างนั้น สุพรรณบุรีห้าศูนย์เนี่ยอ้อยเพื่อสุขภาพค่ะเพราะคนเป็นเบาหวานก็กินก็กินได้กินได้นะเพราะว่าร่างกายมันจะเอาไปใช้ได้เลยมันมันไม่เหมือนอ้อยพันธุ์อื่น อ้อยอันเนี้ย มีกระวานนะเนี่ยเนี่ยมันเป็นไม้แพง
กลางวันหนูต้มยำไก่อร่อยมากพี่
นี่กระวาน อันนี้อันนี้แปลงขิงอันนี้แปลงขิง อันนี้เป็นไอ้ กุ้ยช่ายค่ะอันนี้เอาไปทำกุ้ยช่ายขายที่เทศบาลน่ะพี่ทำกุ้ยช่ายเออพี่ทำกุ้ยช่ายเอาไปทำกุ้ยช่ายเลยเนี่ย ทำเป็นขนมกุ้ยช่ายขายเนี่ยเนี่ยเอาไปจากแปลงตัวเองนี่แหละไม่มีก็คือไม่ทำถ้ามีเราก็เอามาทำ
ค่ะก็เห็นไหมคะว่าในสวนพี่ดามีผัก อ่าผลไม้นะคะที่ปลอดสารพิษจริงๆนะคะซึ่ง คือพี่ดาก็อยากจะให้ผู้บริโภคใช่ไหมคะได้รับประทานผักผลไม้ที่ปลอดสารพิษอ่าแล้วก็มีประโยชน์กับร่างกายจริงๆนะคะท่านใดนะคะที่อ่าอยากรับประทานผักผลไม้ที่มีประโยชน์ปลอดสารพิษจริงๆนะคะแต่ว่าไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนก็เชิญชวนได้เลยนะคะที่สวนของพี่ดานะคะสุดท้ายนี้อาเจี๊ยบก็อยากให้พี่ดา เชิญชวนผู้ประกอบการที่มีผักผลไม้เหมือนเราเนี่ยเข้าไปร่วม อ่ากิจกรรมตลาดชุมชนที่หนองปรือค่ะ ขอเชิญพี่ดาเชิญชวนเลยค่ะ
ค่ะอยากให้เอาของดีๆไปให้ชุมชนบ้านเราได้กินนะคะ เอาไปขายแบบว่าเราจะได้เออ
เอาไปขายเนาะ
เราจะได้มีพวกพวกออกสุขภาพพวกออกกำลังกายนะส่วนมากอยู่ในนั้นนะ
มีรายได้ อื ม ค่ะ
เออ แล้วทีนี้เราก็จะได้ลูกค้า
ได้ลูกค้าด้วยแล้วก็มีเพื่อนด้วย
ประจำเขาก็จะได้รู้ว่ามีของมีของปลอดภัยกินเขาก็จะได้ไปไงใช่ไหม
อ๋อประชาสัมพันธ์ไปในตัวว่าเออหนองปรือเรามีของดีนะ
ใช่เออเราก็หนองปรือเรามีของดีนะอะไรเงี้ยเขาพอ
มีผักปลอดสารพิษ
ใช่ค่ะ
ไปจริง ๆนะคะเชิญชวนเลยนะคะ
ใช่ แล้วทีนี้ก็
ท่านใดที่สนใจนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะมาเป็นผู้ซื้อเป็นผู้บริโภคก็ขอเชิญไปเข้าร่วมกิจกรรมด้วยกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ผู้มีของปลอดภัยก็เอาไปขายให้ลูกค้าค่ะ
อ่าค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ตลาดของเรานะคะ มีทุกวันพุธที่หนึ่งแล้วก็พุธที่สามของทุกเดือนนะคะ ตั้งแต่เวลาบ่ายสองโมงเป็นต้นไปถึงประมาณสองทุ่มนะคะ เชิญชวนทุกท่านเลยนะคะ ที่สนใจต้องการบริโภคผักและผลไม้ที่ปลอดสารพิษนะคะ แล้วก็ไปพบกับพี่ดาด้วยนะคะ ไปสามารถซักถามข้อมูลต่างๆได้นะคะ ค่ะขอย้ำกันอีกทีนึงนะคะบ่ายสองโมงถึงสองทุ่มนะคะ อ่าตลาดชุมชนที่โรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองหนองปืนค่ะ ด้านหลังตรงสวนสุขภาพนะคะ เรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนหนองปืนหรือว่าคนพื้นที่ใกล้เคียง เชิญไปเข้าร่วมกิจกรรมโดยอ่าด้วยกันเลยนะคะรับรองว่าท่านจะได้สินค้าที่มีประโยชน์แล้วก็ผักผลไม้ที่ปลอดภัยไปรับประทานนะคะ อ่ะอร่อยด้วยแล้วก็แถมมีประโยชน์กับร่างกายด้วยนะคะ ขอเชิญทุกท่านเลยนะคะ ก็สุดท้ายก็ขอบคุณพี่ดามากเลยนะ
ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะที่มาเยี่ยมชมสวนนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่ เจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ